สวัสดีครับผม Sax วัยรุ่นทำกินนะครับวันนี้กับรถฮาร์เลย์รถบิ๊กไบค์ต้องผมเท่านั้นในประเทศไทยมือสองวันนี้เนื้อหอมจริงๆ Ducati Panigale V4 ครับนี่เอามาตั้งแคมป์นะครับเพื่อนๆงงเลยครับ อยู่ตั้งประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วไม่มีใครสนใจขี่มาตั้งแคมป์แม่งเลยมากับแก๊งทหารแดงตัดเขียวตัดฟ้าตัดดำ พวกโทรมาซื้อสดเดี๋ยวเอารถสไลด์มารับเลยเอา <laughs> โหดจัดนะถือว่าโหดปะ โหดนะครับถ้ารถคันไหนมาจอดตั้งแคมป์แล้วขายได้เราจะมาจอดไหม
จอด
ไปเอา S พัน13คัน14คันมาจอดนี่เลยไหม
ไปเอามาเลยดีกว่า
จะได้ขายที่ไอ้เฮียวเลยนะ
อ่า
จะรวยกันตายนะเพื่อนนะเดี๋ยวรถสไลด์มาแล้วเพื่อนๆโอ้โหก่อนที่รถสไลด์จะมาดูนี่เขาชอบเขาบอกว่าอยากได้คลิปฉลามอยากได้ตัว R นี่ฟลิง R โอ้โหสวยจัดเพื่อนอย่าถ่ายมากเดี๋ยวน้ำลายไหลนะครับ เดี๋ยว เพื่อนๆนะครับรอเลยรถสไลด์มาเราขึ้นรถสไลด์โชว์แล้วก็ไปส่ง ลูกค้าเลย ของจริงไม่มีเตรียมเดี๋ยวคอยดูว่าไปจริงหรือเปล่า
ไปเลย
ไปเลยเหรอ
ไปเลย
ไปไหนอะ ไปส่งเลย
ไปส่งลูกค้าเลย
มาเพื่อนๆเราก็มีเตาย่างเรียบร้อยเลยแต่ยังไม่มีอะไรกินครับนี่กำลังจะล่อครับแม้ไก่ซ่าวครับย่างสักตวง เพื่อนเพื่อนแล้วเพื่อนแล้วเพื่อนแล้วไงเพื่อนแล้วไงเพื่อนแล้วไง โอ้ยตัวไม่อดครับโอ้โห ผมเองไม่ทัน มาแล้วเมื่อโอ้ย โอ้ย เร็วเร็ว มาแล้ว เอ้ย
เดี๋ยวพี่
ลูกค้ามารับเนี่ย
เอารถครับ
โอเคนี่ V4 คันนี้ใช่ไหมคันนี้ไหม
ใช่ครับ
โอเคมาสายเลยโอ้โหในป่ายังมาซื้อ มันดีจริงๆ โอ้เพื่อนคิดดูครับสไลด์ไปแบบอลังการนะเพื่อนๆแบบขึ้นไปเลยนะเพื่อนๆทีมงานมืออาชีพ คิดดีว่าถ้าแบบสไลด์ไปอย่างเงี้ยคันเดียวเด่นๆว่าเป็นไงลงเนาะให้มันสมราคากับรถราคาหลักล้านหน่อย
อลังการ
โอ้ โอ้ ให้ดีให้ดีขาตั้งให้ดีนะยิงยุบนะโจนะยิงยุบไปปุ๊บขาตั้งลมแปะเรียบร้อยเลยนะเกมเลยนะ จ้าจะใส่ตะกร้ามาล้างน้ำขายอีกก็ไม่ได้แล้วนะ จบเลยนะ
เชิญครับบอส
นี่พวกนี่ V4 นี่รถแข่งกับตัวนะสอนไม่ได้
เออ เธอเบียดลงมานั่งนี้
อ้าวยังจะตามไปอีกนะ
ใช่
คนอื่นน่าจะไปคนอื่นน่าจะเขาคนอื่นเขาธรรมดาคนธรรมดาไปได้แต่พี่ไปไม่ได้
ทำไม
อ่ะพวกวันนี้พี่เลือกขี่มอเตอร์ไซค์แล้วไง
อ๋อโอเค
แต่เธอคิดดูเธอสามคนเธอจะไปกันไง
นี่
เกาะล้อเลย
นี่แล้วก็หน้า
เธอไปเลยงั้นเธอไปเลยพี่ไม่ไปแล้ว
เสียรถ เสียรถจัด
เอาตัวนี้ไหมลูกเจี๊ยบ
เออ มา เธอต่อเลยไอ้อ๋อช่วยดิ เร็ว ไปแล้วเข้ามาแล้ว มันรู้อ่ะมันรู้อ่ะ
ลุงเปียกนะ
เปลี่ยนอะไรมา ตัวลายเนี่ยไปแล้ว นู่นตัวลายที่ขาว เปลี่ยนอะไรมา เดี๋ยวเราไปข้าวนี้จิ๊บ เร็ว
นี่นะคะ มาตามติดชีวิตจับไก่ตูดตูด
แล้ว ไปแล้ว
ไปจับไก่
จะไล่จับลูกเจี๊ยบเลย
<laughs> ลูกเจี๊ยบไม่เอา
น่ารักตะมุตะมิ ขโมยกลับไปเลี้ยงที่บ้าน
โดนด่า
แต่วันจะเลี้ยงอย่างดีเลยไม่ให้ใครมากินเจ้าได้
ลี <laughs> ถามมาลีหรือยัง
ในนี้อู้มีไข่
ไปทุบไปครับไป
เลยไม่วิ่งไล่จับแล้วมาเอาในกรงแทนในคอก
หลบลง รถบานเลย ไอ้ป่าได้พอ เฮ้ย อ้าวแล้ว นี่แหละ จัดไป
เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
ไอ้หนุ่ม
หลังจากวิ่งไล่จับหมา
อย่าอยู่เลยชีวิตนี้ ชีวิตมันไม่มีค่าไอ้หนุ่ม
<laughs> เรียบร้อย
เรียกไป ครับตอนนี้ครับไก่ก็สำเร็จแล้วครับตอนนี้ก็รถก็เสร็จอีกแล้วครับไป ภารกิจเราสองอย่างเสร็จเรียบร้อย
เสียแบบเหนื่อย
ไปอยู่กับเจ้าของใหม่ลูก อย่าอยู่กับพ่อเลย ไงอลังการป่ะ ครับน้องเปียกก็ใกล้ถ้าจุงปุ๋ยครับ แม่ก็เตรียมน้ำหมักเรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาย่างกินกันครับเพื่อนๆนี่เขาเรียกว่าขายสไตล์บ้านๆไม่ได้บ้านๆธรรมดานี่จะขายสไตล์ท้องทุ่งเลยนะ ไปเดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัย
ว้าวมาแล้ว เจ้าไก่ตัวนั้น
เจ้าไก่ตัวนั้นใช่ง้อยเงา
กลายมาเป็นตอนตัวนี้
นี่มือของเก่าดมทินเนอร์
ชงฉันแต่ถามว่ากินไหมกิน เลยยากเลย
นะครับนี่ครับก็ ลงมือย่างเลยนะครับโอ้โหอีกสักชั่วโมงน่าจะได้กินนะด้วยนะ ไม่เกี่ยวทางนี้ รอพี่หน่อย
ความเชื่อขัง เริ่มแซก ไก่ จิ้ม
เขาสวยเพื่อน
ร้อน
จิ้มแจ่ว
แซ่บ
เชื่อดิเพื่อนต้องกินน้ำลาย
<laughs> ขอโทษ
จบแล้วภารกิจ เป็นการสู้ เอ็น
ขอชิมหน่อย
ขอชิมหน่อย